ครับก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวเชียงคานสุขุสุขคนครับผม ก็ขอสวัสดีคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มางานว่าวครับพี่น้อง อยู่บ้านเมืองหลวงเนาะงานว่าวบ้านเมืองหลวงครับพี่น้อง ผมเองบ่าวเชียงคานมาเบิ่งว่าวเลยเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนำเนาะ เฮาก็มาเบิ่งว่าวแม่ลูกครับพี่น้องว่าวยักษ์เนาะ ดูบ้านเมืองหลวงครับพี่น้องตอนนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มางานว่าวเนาะ เป็นงานแข่งว่าวบ้านเมืองหลวงครับพี่น้อง ตำบลเมืองหลวงอำเภอห้วยทับทันของเราครับพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวเชียงคานครับผมตอนนี้ก็ว่าวยักษ์กำลังสิปล่อยครับพี่น้อง กำลังสิปล่อยเนาะกำลังไม้เสือออกไปอยู่ครับพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งกันเรื่อยๆครับ ว่าวาวยักษ์นี่สิขึ้นบ่ครับพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวเชียงคานครับผม ตอนนี้ผมเองก็ยืนอยู่ข้างหลังว่าวเนาะ บ่ได้อยู่ข้างหน้าครับพี่น้อง อยู่ข้างหลังว่าวครับพี่น้อง เฮาก็มาลุ้นด้วยกันครับพี่น้องว่าวาวแม่ลูกหลังนี้สิขึ้นบ่ครับพี่น้องเป็นวาวใหญ่วาวยักษ์ครับพี่น้อง กว้างก็หลายเมตรอยู่ครับพี่น้องบ่ได้ถามทีมงานเนาะว่ากว้างจักเมตรครับพี่น้องเพราะว่ามา ก็มีแต่ถ่ายคลิปอย่างเดียวครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องปล่อยไปแล้วครับพี่น้อง ใส่คนแลน เจ็ดแปดคนได้ครับพี่น้องนี่ใส่คนแลนเจ็ดแปดคนครับพี่น้องครับ ปล่อยขึ้นไปแล้วครับพี่น้องเอาขึ้นไปแล้วครับพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งด้วยกัน มาลุ้นครับพี่น้องว่าจะอยู่ร่มบ่ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ปล่อยขึ้นเรียบร้อยครับพี่น้องเป็นวาวแม่ลูกครับพี่น้อง วาวยักษ์เนาะวาวบักไงเลยครับพี่น้องเขาก็มาลุ้นด้วยกันว่าจะอยู่ร่มบ่ ตอนนี้ปล่อยขึ้นเรียบร้อยครับพี่น้องโอ้ เล่นร่มดีครับพี่น้องสายไปสายมา เอาสิอยู่ร่มบ่พี่น้องเขาก็มาลุ้นครับกับบ่าวเสียงข้านเนาะ ขึ้นสีอ่อนๆครับพี่น้อง อยู่ร่มบ่เนาะ ทีมงานก็แลนไปหลายคนอยู่ครับพี่น้องเจ็ดแปดคนครับคนแลนเนาะ ต้องใส่คนหลายเติบครับพี่น้องว่าวาวใหญ่แห้ง เสือก็ใส่ระดับเสือกล้วยได้นะครับพี่น้องแลนนี่ เอากลับมาเบิ่งในกันกับบ่าวเชียงคานครับผม ว่าวาวยักษ์หลังนี่จะขึ้นอยู่ร่มบ่ มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาบ้านเมืองหลวงครับพี่น้องมาเบิ่งวาวเนาะ เป็นงานแข่งว่าว ของเพิ่นเนาะผมเองบ่าวเชียงคานก็เลยมาเบิ่งครับพี่น้องก็เฮ็ดคลิปไปพร้อมเนาะ เพื่อสิได้อนุรักษ์ไว้ให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้อง เป็นงานว่าวเนาะ เป็นงาน ที่เป็นจัดทุกปีแข่งว่าวครับพี่น้องบ้านเมืองหลวง ของเฮาเนาะเฮาก็เบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับผม เฮาก็รอลุ้นครับพี่น้องว่าสิอยู่ร่มบ่นี่ว่าแม่ลูกหลังนี้ครับปล่อยขึ้นเรียบร้อยครับ เออ นิ่งแล้วครับพี่น้องเริ่มนิ่งแล้ว ก็เบิ่งในกันเรื่อยๆครับสิอยู่บ่ เอา โยกไปโยกมาครับพี่น้อง ตอนนี้ผมเองก็มาอยู่ข้างหน้าครับพี่น้องเอาฝากข้างหน้าขึ้นเรื่อยๆครับพี่น้องขึ้นสูงไปเรื่อยขึ้นสูงไปเรื่อยครับ เอาดันขึ้นไปเรื่อยครับพี่น้อง เออลมก็แห้งครับมื้อนี้ลมแห้งอยู่ แต่ว่าวาวมันใหญ่แห้งครับพี่น้อง มันต้องใส่ลมหลายเติบเนาะ เอาโยกหน่อยนึงสิอยู่ร่มบ่เนาะนี่เนาะคือหันซ้ายหันขวาเนาะ พอน้ำหนักหลายครับพี่น้องว่าวใหญ่กับน้ำหนักหลายต้องขึ้นในหอดลมบางเทิงมันได้พี่น้อง มันจึงสิอยู่ร่มเนาะ เอาก็มาลุ้นด้วยกันกับบ่าวเชียงคานครับผมว่าสิอยู่ร่มบ่นี่ ว่าวยักษ์ว่าวใหญ่ว่าวแม่ลูกครับพี่น้องโอ้เฮ็ดอย่างใหญ่เลยครับพี่น้อง เป็นงานแข่งขันว่าว ประเพณีของเพิ่นครับพี่น้องอยู่บ้านเมืองหลวงเนาะ มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานมีโอกาสอันดีงามก็เลยมาเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนำเนาะ เพื่อลูกหลานเฮาอยู่กรุงเทพกรุงไทยหรืออยู่ต่างถิ่น บ้านอื่นก็สิได้เบิ่งคลิปว่าว อนุรักษ์ไว้ครับพี่น้องเป็นคลิปว่าวเนาะ ว่าแต่ก่อนแต่แกเฮาก็เล่นว่าวจังซี่นะครับพี่น้องเอ้ามาลุ้นดีดขึ้นไปแล้วคนนึงครับ
ถึงครับพี่น้องครับถึงแห้ง
นี่ครับคนแลนครับพี่น้องนี่ ต้องใส่เสือกห้องนะครับพี่น้องใส่เสือกห้อง ป้องกันมือครับพี่น้อง ว่ามันดึงแห้งครับพี่น้อง พอแลนวาวมาแล้วเฮาก็ต้องใส่อันนี้ ผ้ารองเสือกครับพี่น้องเพื่อ ป้องกันมือเขาเนาะ ว่าบ่ได้ใส่ถุงมือครับพี่น้องเอา ปล่อยขึ้นไปเรื่อยครับพี่น้องเอาอยู่บ่เนาะนี่เนาะ คนแลนหกเจ็ดคนมาได้ครับหลังนี้ครับพี่น้อง เป็นวาวแม่ลูกวาวยักษ์ครับพี่น้องโอ้หกเจ็ดคนแปดคนครับพี่น้องก็เบิ่งด้วยกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับผม มื้อนี้ผมเองเฮ็ดคลิปวาวให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าคือเดิมของบ่าวเชียงคานเนาะเพราะว่า เป็นงานแข่งขันวาว เฮาก็ต้องอนุรักษ์ไว้ครับพี่น้องเพราะว่าแต่ก่อนแต่แก่ปู่ย่าตายายเฮาก็เล่นวาวแบบนี้ครับพี่น้อง ดูการเล่นวาวผู้เฒ่าผู้โอแต่ก่อนก็พาเล่นวาวครับพี่น้อง
เรื่องกันครับพี่น้องครับ ต้องใช้เวลาคนดึงหลาย
นอนทุบเข่า แล้วก็ปล่อยวาวฟังเสียงธนูครับแต่ก่อน เดี๋ยวนี้ก็เลยลูกหลานเฮาก็เฮ็ดอนุรักษ์ไว้ครับพี่น้องผมเองบ่าวเชียงคานก็มีโอกาสนั่นดีเนาะ ก็มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำครับพี่น้องเบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับผมโอ้ขึ้นสูงเติบครับพี่น้อง ขึ้นได้สูงแล้วครับพี่น้องน่าสิอยู่ร่มแล้วครับพี่น้องตอนนี้กำลังดึงเสือกอย่างแรงเลย ดึงขึ้นไปเรื่อยๆครับพี่น้องโอ้ขึ้นสูงเติบว่าว่าขึ้นหลายหลังครับพี่น้อง เห็นเขากล้องสามหลังเลยครับพี่น้องว่ามันสวงอยู่มาพอดีเนาะ เอากับเบิ้งในกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับผมวันนี้ผมเองบ่าวเชียงคานกับว่า มาเฮ็ดคลิปวาวเบิ้งวาวคือเก่าคือเดิมของบ่าวเชียงคานเนาะคนมากวาวครับพี่น้องโอ้ยเบิ้งติล่ะ ต้องใส่ เสือกพันไว้เด้อครับพี่น้องสามารถสิหลุด แรงเนาะ ว่าป้องกันมือเจ้าของครับพี่น้อง ว่ามันใหญ่แห้งเนาะเขาต้องป้องกันครับพี่น้อง เบิ่งติครับคนดึงจักคนจะว่าเนี่ย ยังว่าเอาเกือบบ่อยู่ยังว่าพี่น้องเออเบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับผม เรากับมาม่วนในกันเนาะ งานวาว เบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานเนาะ เป็นงานวาวครับพี่น้องอยู่เมืองหลวงเขาเนาะ
นี่มาลง
เป็นงานแข่งขันว่าวครับพี่น้องมาเบิ่งกันเรื่อยๆเนาะ เป็นว่าว แม่ลูกครับยางใหญ่เลยครับพี่น้อง ขึ้นสูงเติบแล้วครับพี่น้องโอ้ขึ้นดีครับพี่น้อง ผมเองบ่าวเชียงคานขอบคุณพี่น้องเด้อที่เขามาติดตามและเขามาชมบ่าวเชียงคานเนาะ วันนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาเฮ็ดคลิป แลนว่าวให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าคือเดิมของบ่าวเชียงคาน บ่าวเชียงคานเองก็ขอบคุณทุกท่านที่เขามากดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามบ่าวเชียงคาน ตอนนี้บ่าวเชียงคานก็มาเฮ็ดคลิปว่าวอยู่บ้านเมืองหลวงให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าคือเดิมของบ่าวเชียงคานเนาะ ตอนนี้ก็ว่าวกำลังอยู่สูงครับพี่น้องสูงจนเทียบเทียบติดกันเลยครับพี่น้อง สูงแห้งจนแนมเห็นน้อยๆครับพี่น้องเออ วันนี้ก็ พาพี่พาน้อง มาเบิ่งว่าวเนาะเฮ็ดคลิปว่าว ผมเองบ่าวเชียงคานก็ขอขอบคุณทุกท่านเด้อที่เข้ามาติดตามและเข้ามากดไลค์กดแชร์บ่าวเชียงคาน บ่าวเชียงคานเองขอสวัสดีทุกท่านครับผมสวัสดีครับ